เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 695 พิกัดของไม้ปราณสายฟ้าฟาด ถ้าเป็นลูกศิษย์คนอื่นตายก็ตายไปเถอะ แต่ฉีเทียนอีเป็นลูกชายของเขา ในเมื่อเขาเป็นคนของพวกนายองค์กรคนเหนือคนพวกนายมีทางช่วยเขาไหม ฉีเทียนเซิ่งมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความเย็นชา เพราะคนสติฟั่นเฟือนเศษสวะพวกนี้ลูกตัวเองถึงต้องมาเคราะห์ร้ายเขาต้องโดนลากเข้ากลุ่มโดยที่ไม่รู้เรื่องแน่ๆ แต่ตอนนี้พูดอะไรไปก็เปล่าประโยชน์สิ่งสำคัญคือช่วยเขาออกมา ไม่มีหนทางใดๆ ชายหนุ่มส่ายหัวพลางกล่าวคุณก็รู้ไม่มีทางที่พวกเราจะเปิดเผยตัวต่อกองสืบสวนจากที่ผมทราบมาหนนี้เทียนอีปะทะเข้ากับซูเย่ซูเย่เป็นสมาชิกระดับสูงของกองสืบสวน ซูเย่ ฉีเทียนเซิ่งกัดฟันกรอดสายตาฉายแววเคียดแค้นฝังกระดูกดำ ลูกชายเขาทำผิดย่อมต้องเป็นเขาที่สั่งสอนคนของกองสืบสวนมีสิทธิ์อะไรเข้ามาแทรกแซง ที่สำคัญที่สุดคือ เจ้าคนที่ชื่อซูเย่ปรักปรำลูกชายเขาและจับตัวลูกชายเขาไป ฉวยโอกาสแก้แค้นเรื่องส่วนตัว ถ้าอย่างนั้นที่นายอุตส่าห์มาหาฉันถึงที่นี่มีจุดประสงค์อะไร ฉีเทียนเซิ่งจ้องเด็กหนุ่มตรงหน้าด้วยสีหน้าเย็นเยียบ ผมไม่มีเจตนาใดๆ ชายหนุ่มส่ายหัวเอ่ยด้วยท่าทางจริงใจ แค่ในฐานะสหายของฉีเทียนอีมีหน้าที่ต้องบอกกล่าวสถานการณ์ของเขาให้คุณฟังเท่านั้นครับ ไสหัวออกไป ฉีเทียนเซิ่งเอ่ยเย็นๆ ในเมื่อได้บอกเล่าเรื่องราวแล้วผมไม่รบกวนแล้วครับ ชายหนุ่มประสานมือหมุนตัวออกไปไม่ลังเลและชะงักแม้แต่น้อย เขาเดินออกไปได้หลายร้อยเมตรถึงหันกลับมามองชำเลืองบ้านหลังเล็กของฉีเทียนเซิ่งหลังจากแน่ใจแล้วว่าฉีเทียนเซิ่งไม่ได้ไล่ตามออกมาถึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มเย็น ฉันไม่เชื่อหรอกยอดฝีมือขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองอย่างนายผู้ห่วงลูกจะอดทนไหว อันดับ 13 เสียชีวิตอันดับ 12 ถูกกองสืบสวนจับกุมถ้าฉันไม่ฉวยโอกาสลงมือตอนนี้ปล่อยไปตามลำดับเช่นนี้คนต่อไปที่จะเกิดเรื่องก็ต้องเป็นอันดับ 11 อย่างฉันน่ะสิ 12 นายมีพ่อที่ดีนี่ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่นายทำเพื่อองค์กรแล้วกันให้ตาแก่ขั้นเจ็ดเสริมแกร่งสองอไปเปิดทางก่อนอย่างน้อยไปคาดคั้นเอาพิกัดที่ซูเย่อยู่ในตอนนี้มา กองสืบสวนซูเย่ ภายในลานบ้านตีนเขาฉีเทียนเซิ่งกัดฟันไตรตรองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบเร่งรุดหน้าไปในเมือง ระหว่างทาง เขากดสายโทรหาใครบางคน ฉันต้องการข้อมูลเกี่ยวกับฉีเทียนอี ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฉีเทียนเซิ่งมาถึงย่านที่ไฮโซที่สุดแห่งเมืองฉิงเฉิงเขาเดินลงจากรถโรลรอยรุ่นแฟนทอมของตัวเอง มุ่งหน้าไปยังตึกสำนักงานที่หรูหรามีระดับที่สุดด้วยหน้าตาอึมครึม เขามาถึงชั้น 33 ทั้งชั้นมีแค่บริษัทเดียว ศูนย์วิจัยข้อมูลเทียนเซี่ย เบื้องหน้าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทให้การบริการด้านข้อมูลจัดหาบุคลากร แต่เบื้องหลังเป็นหน่วยข้อมูลในยุทธภาพแห่งประเทศจีนภายใต้หน้ากากศูนย์ข้อมูลปกติ แหล่งที่มาของข้อมูลในองค์กรนี้ล้วนเก็บด้วยช่องทางที่ถูกต้องด้วยเหตุนี้การมีอยู่ของมันจึงไม่ฝ่าฝืนกฎขณะเดียวกันก็มีการรายงานข่าวสารหายากต่อกองสืบสวนและทางการ เพราะอย่างนั้นประเทศจึงอนุญาตให้มีองค์กรนี้อยู่ ทว่าข้อมูลลับสุดยอดบางอย่างนั้นต่อให้พวกเขารู้ก็ไม่กล้าบันทึกเข้าระบบและยิ่งไม่กล้านำไปขาย แต่สำหรับชาวยุทธภพส่วนใหญ่ข้อมูลที่พวกเขามีอยู่ในมือนับว่ากว้างขวางมากแล้ว ฉีเทียนเซิ่งไม่เชื่อทั้งหมดที่เด็กหนุ่มพูด เขาต้องการคำตอบที่แท้จริง เขาชำเลืองป้าย ศูนย์วิจัยข้อมูลเทียนเซี่ย และเดินตรงเข้าไป ที่นี่เป็นบริษัทที่ดูไม่ต่างอะไรจากบริษัทอื่นเลยพนักงานข้างในล้วนทำงานอย่างมีระบบ ฉันคือฉีเทียนเซิ่ง ฉีเทียนเซิ่งมาที่แผนกต้อนรับบอกกล่าวชื่อแซ่ด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ สวัสดีค่ะคุณฉีดิฉันได้รับการแจ้งมาแล้วคุณตามดิฉันมาได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่สาวแผนกต้อนรับเดินยิ้มออกมาพาฉีเทียนเซิ่งไปยังห้องรับรอง ผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสาวสวยรออยู่ด้านในแล้ว โต๊ะน้ำชาในห้องมีเอกสารซองหนึ่งวางอยู่ สวัสดีค่ะคุณฉินนี่คือสินค้าที่คุณทำการสั่งซื้อล่วงหน้าเอาไว้คุณตรวจสอบที่นี่ได้ค่ะแต่เอาออกไปไม่ได้ ผู้จัดการสาวสวยเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ฉีเทียนเซิ่งไม่พูดอะไรเดินเข้าไปหยิบเอกสารขึ้นมาเปิดดู เขาพบว่าเอกสารฉบับนี้บันทึกข่าวทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับฉีเทียนอีในครึ่งเดือนมานี้ นอกจากข่าวเช้าแล้ว ข่าวที่สำคัญที่สุดคือข่าวที่ฉีเทียนอีถูกจับตัวไป ไม่มีรายละเอียดในเอกสารบอกว่าฉีเทียนอีถูกกองสืบสวนจับตัวไปแล้วและผู้ที่จับฉีเทียนอีไปก็คือซูเย่ นายจริงๆด้วย สีหน้าฉีเทียนเซิ่งอึมครึมลงประหนึ่งฝนกำลังจะตก การคาดเดาด้านหลังเอกสาร เวลานี้ไม่รู้ว่าฉีเทียนอีเป็นหรือตายและยากมากถ้าจะเดินออกจากกองสืบสวนทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นเรื่องจริง ฉีเทียนเซิ่งสูดหายใจเข้าลึกมือกำแน่นเพลิงโทสะปะทุออกจากแววตา ซูเย่ ฉันจะให้นายชดใช้ด้วยชีวิต เขาหมุนตัวจากไป ตกอยู่ในมือของกองสืบสวนแบบนี้ช่วยไม่ได้แน่ๆแล้ว เขายังไม่พยองถึงขั้นคิดจะชิงคนจากมือกองสืบสวน มีแต่ต้องฆ่าซูเย่เท่านั้น แต่กองสืบสวนเป็นตัวปัญหาจริงๆ ฉีเทียนเซิ่งข่มความโมโหในใจเดินไปพลางไตร่ตรองอย่างใจเย็น ไปหาถึงที่ทั้งแบบนี้ไม่ได้แน่กองสืบสวนต้องตัดสินว่ามาเพราะต้องการแก้แค้นถึงตอนนั้นย่อมลงมือขัดขวางคิดจะฆ่าซูเย่จะยิ่งยาก ใช่ว่าคนของกองสืบสวนจะแตะไม่ได้เพียงแต่ต้องทำให้พวกเขาเถียงไม่ออก ในเมื่อด้านฮวงจุ้ยเขาสู้ฉีเทียนอีไม่ได้ซ้ำยังปรักปรำฉีเทียนอีเพราะฮวงจุ้ยเช่นนั้นส่งศาสตร์ท้ารบด้วยฮวงจุ้ยขอประลองฝีมือ ฉีเทียนเซิ่งไปจากศูนย์วิจัยข้อมูลเทียนเซี่ยมายังกองสืบสวนในเมืองชิงเฉิงและส่งศาสตร์ท้ารบผ่านกองสืบสวน ก่อนจะหันหลังจากไปทันที ไม่นานนักกล่าวที่ประมาจารย์หวงจุ้ยหยินเซิ่งส่งศาสตร์ท้ารบขอดวลฝีมือฮวงจุ้ยกับซูเย่ก็มาถึงมือเจียงซานอ ปฏิเสธ เมื่อเห็นข่าวเจียงซานเอ่ยขึ้นทันทีด้วยเสียงเย็นเยียบ ในฐานะผู้บัญชาการเขตการฝั่งตะวันออกเขาย่อมรู้จักฉีเทียนเซิงและรู้ว่าฉีเทียนเซิงมีพลังกล้าแกร่งบวกกับคนที่ซูเย่จับมาก่อนหน้านี้ไม่นานเป็นลูกนอกสมรสของฉีเทียนเซิง ฉีเทียนเซิงตั้งใจมาแก้แค้นซูเย่อย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ซูเย่เป็นอัจฉริยะที่กองสืบสวนอบรมพิเศษต่อให้เป็นสมาชิกกองสืบสวนคนอื่นๆที่เจอกับสถานการณ์เดียวกันเขาก็ต้องปฏิเสธโดยไม่ลังเล กองสืบสวนไม่มีทางอนุญาตให้ใครมีโอกาสแก้แค้นสมาชิกกองสืบสวนอย่างเปิดเผยแน่นอน หลังจากออกคำสั่งให้ปฏิเสธแล้ว เจียงซานรีบโทรหาซูเย่ ฮัลโหล มีคนรับสาย กองสืบสวนของเราได้รับสารท้ารบที่มุ่งเป้ามาที่เธอหนึ่งฉบับ เจียงซานบอกทันที คนที่ท้ารบคือฉีเทียนเซิ่งแค่ได้ยินชื่อเธอก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าใคร เพราะฉีเทียนอีใช่ไหมครับ ซูเย่ถาม ใช่ เจียงซานพยักหน้าเอ่ยขึ้นภูมิหลังของคนผู้นี้ค่อนข้างซับซ้อนได้ข่าวว่าเขาเป็นคนทรยศรุ่นก่อนๆของสำนักประตูลมสำนักประตูลม ในสมัยนั้นยังไม่ตกต่ำในยุคที่ประเทศจีนกำลังพัฒนาด้านเทคโนโลยีสำนักประตูลมจึงยังได้เปรียบอยู่มากและเป็นที่เคารพนับถือ ในตอนนั้นฉีเทียนเซิ่งเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักประตูลมแต่หลังจากนั้นเขามีเจตจำนงที่ต่างออกไปจึงถูกคนระดับสูงของสำนักประตูลมตำหนิอยู่บ่อยๆและเกิดใจผิดแผกแตกแยกในภายหลัง ก่อนเจ้าสำนักประตูลมรุ่นก่อนๆจะตายเขาได้ขโมยวิชาลับที่ประตูลมสืบทอดกันมาและทรยศสำนัก แม้ว่าวิชาลับที่เป็นแก่นสำคัญของสำนักประตูลมในสมัยนั้นหายสาบสูญไปนานแล้วทว่าวิชาที่เขาขโมยไปก็ถือเป็นหนึ่งในวิชาที่สำนักประตูลมสืบทอดกันมาและเพราะเหตุนี้แหละสำนักประตูลมถึงได้ตกอับลง คนในสำนักประตูลมก็เคยมาหาเขาแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างก็ไม่อาจกำราบเขาได้ เจตจำนงไม่ตรงกัน ซูเย่หัวเราะเสียงเย็นเอ่ยขึ้นดูท่าสินแสฮวงจุ้ยผู้นี้จิตอกุศลเช่นเดียวกับลูกชายของเขาการบำเพ็ญสายประตูลมต้องหลีกเลี่ยงการมีจิตอกุศลมากที่สุด โดยรวมก็เป็นตามที่เธอพูดนั่นแหละ เจียงซานกล่าวหลังจากนั้นไม่รู้ทำไมดูเหมือนฉีเทียนเซียนจะเจอกับปาฏิหาริย์บางอย่างส่งผลให้พลังของเขาทวีคูณมีพลังกล้าแกร่งงอมากในด้านค่ายกลทว่าค่ายกลที่เขาใช้ล้วน แต่เป็นค่ายกลที่มีบันทึกในประตูลมไม่ใช่ค่ายกลสมัยบรรพกาลที่ขาดหายไปนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สำนักประตูลมกำราบเขาไม่ได้ นอกจากนี้เขายังมีอีกตัวตันเบื้องหน้า ประธานสมาคมฮวงจุ้ยคนปัจจุบัน พูดมาถึงนี่เจียงซานเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อในระบบของกองสืบสวนบันทึกสถานะเขาว่าเป็นผู้ฝึกยุทธไร้สังกัดระดับของเธอเรียกข้อมูลดูได้ทุก เมื่อคนผู้นี้มีพลังแกร่งกล้ามากมั่นใจได้ว่าพลังของเขาในตอนนี้น่าจะอยู่ที่ขั้น7เสริมแกร่ง2ขั้น7เสริมแกร่ง2ซูเย่สายตานิ่งงันไป ขั้น7มีการเสริมแกร่งทั้งหมด5ระดับด้วยกัน ขั้นแรกกระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บ1ขั้น2กระดูกสันหลังส่วนเอวขั้น3สันหลังส่วนอกขั้น4กระดูกสันหลังส่วนคอและขั้น5กะโหลกศีรษะ ทว่า ดูจากเงื่อนไขของผู้ฝึกยุทธในยุคนี้ ดูเหมือนไม่มีใครฝึกขั้น7เสริมแกร่ง5ทุกคนล้วนหยุดหลังเสริมแกร่งระดับ4เพราะการเสริมแกร่งกะโหลกศีรษะเป็นเรื่องที่ยากและอันตรายมากโดยปกติผู้ฝึกยุทธในยุคนี้ล้วนบรรลุขั้น8หลังจากขั้น7เสริมแกร่ง4ดูจากระดับการฝึกฝนของผู้ฝึกยุทธในยุคนี้แล้วฉีเทียนเซิ่งสำเร็จการเสริมแกร่งกระดูกสันหลังส่วนเอวแล้ว ถูกต้อง เจียงซานพยักหน้านอกเหนือจากนี้ยังมีอีกเหตุผลที่ฉีเทียนเซิ่งมีพลังแกร่งกล้าและเป็นเหตุผลที่ประตูลมกำราบเขาไม่ได้นั่นก็คืออาวุธของเขา หืมซูเย่ฉงน ไม้ปราณสายฟ้าฟาดทลายค่ายกลชั่วร้ายทั้งหมดในใต้ล่านี้ได้ข่าวว่าเขาเข้าไปยังเขตปลอดคนและเฝ้ารออยู่นานหลายเดือนถึงเจอไม้ปราณสายฟ้าฟาดท่อนหนึ่งท่ามกลางสายฟ้าที่กระหน่ำลงมา เจียงซานกล่าวเขานำไม้ปราณสายฟ้าฟาดธาตุท่อนนั้นไปใช้เป็นกระบี่ไม้นอกจากจะเข้ากับวิชาฮวงจุ้ยของเขาได้ดีเยี่ยมแล้วยังเพิ่มอานุภาพของพลังปราณได้ด้วย เป็นไม้ปราณสายฟ้าฟาดของจริงเหรอครับซูเย่ตาลุกวาวทันที ขาดสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาจริง ทีแรกยังเตรียมหาเวลาบุกเข้าไปในเขตปลอดคนที่สายฟ้ากระหน่ำและทำการค้นหาอย่างละเอียดไม่คิดเลยว่ายังไม่ทันได้จัดตารางเวลาก็ได้ข่าวคราวของไม้ปราณสายฟ้าฟาดแล้ว ซ้ำยังเป็นไม้ปราณสายฟ้าฟาดที่ขจัดความชั่วร้ายได้ด้วย นี่คือเครื่องมืออาคมที่เหมาะสมกับอาจารย์ฮวงจุ้ยที่สุด ของจริงเจียงซานบอก ถึงฉันจะปฏิเสธแทนเธอไปแล้วแต่ฉีเทียนเซิ่งไม่ใช่คนดีอะไรเขาไม่ยอมรามือไปแบบนี้แน่เธอเองก็ต้องระวังให้มากอย่าให้เขาตามเจอล่ะ พูดจบเขาเตือนอีกหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรส่งพิกัดมาให้ฉันทันทีนะ ครับ ซูเย่พยักหน้ารับคำ ทว่าครุ่นคิดเรื่องไม้ปราณสายฟ้าฟาดอยู่ตลอด อีกเรื่องพื้นที่ระดับ 60 ของแฟนตาซิกดรีมเปิดให้เข้าแล้วทำไมนายยังไม่เข้าล่ะ เปิดให้เข้าแล้วเหรอ ซูเย่ชะงักเล็กน้อยเขาไม่ทันสังเกตจริงๆ ช่วงนี้ยุ่งตลอดเลยครับเดี๋ยวค่อยว่ากันมีเวลาวันไหนเข้าไปดูหน่อย ได้จะล็อกอินแล้วบอกฉันด้วยมีเรื่องต้องรบกวน ให้เงินไหมครับ ไปไกลๆเลย อีกด้าน หลังจากฉีเทียนเซิ่งส่งสารสารบายแล้วก็ใคร่ครวญอยู่ตลอดว่าจะฆ่าซูเย่ให้ดูเป็นอุบัติเหตุยังไงดี ทว่าไม่รอให้เขาเจอวิธีอันไร้ที่ติ กองสืบสวนก็ตอบกลับมา สวัสดีครับสารท้ารบของคุณถูกปฏิเสธ กองสืบสวนโทรเข้ามาพร้อมกล่าวและหลังจากนี้จะไม่รับอีกครับ พูดจบสายถูกตัด ไอ้ระยำ เมื่อได้รับข่าวนี้ฉีเทียนเซิ่งบันดาลโทสะในบัดดลเขาคำรามซูเย่แกคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ กองสืบสวนจะปกป้องนายใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นฉันจะบีบให้นายโผล่มาเอง ฉับพลันเขานึกถึงอีกตัวตนของซูเย่คนดังในโลกออนไลน์ สายตาฉายแววเย็นเยียบ นายมีอิทธิพลในโลกออนไลน์มากไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้โลกออนไลน์บีบให้นายโผล่มาเอง พูดไป ฉีเทียนเซิ่งพยายามระงับโทสะในใจเขาหยิบมือถือออกมาหามุมให้ดีแล้วเค้นรอยยิ้มเพื่ออัดวิดีโอ สวัสดีครับทุกคนผมคือฉีเทียนเซิ่งประธานสมาคมฮวงจุ้ยช่วงนี้ผมได้ยินจากเพื่อนบางคนว่าสหายซูเย่มีความสามารถด้านฮวงจุ้ยไม่เบา ซ้ำยังช่วยเศรษฐีหลายท่านจัดวางค่ายกลวยห่วงเรื่องนี้ทำเอาผมทึ่งมากไม่คิดเลยว่าแพทย์แห่งชาติผู้ได้ตำแหน่งมาใหม่จะเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยที่เก่งกาจอีกด้วย ในฐานะประธานสมาคมฮวงที่ผมอัดวิดีโอในวันนี้ก็เพื่อต้อนรับซูเย่เข้าสู่วงการฮวงจุ้ย2เพื่อแสดงจุดยืน ถ้ามีโอกาสหวังว่าจะได้ประลองฝีมือด้านฮวงจุ้ยกับสหายซูเย่เวลาสถานที่และรูปแบบการประลองให้สหายซูเย่เป็นผู้ตัดสินใจได้เลย หวังว่าสหายซูเย่จะไม่ปฏิเสธอย่างไรพวกเราทุกคนก็เพิ่งทราบว่าคุณรู้เรื่องฮวงจุ้ยผมและทุกคนอยากเห็นเหมือนกันว่าคุณจัดวางฮวงจุ้ยอย่างไร ผมรอคุณอยู่โปรดอย่าปฏิเสธ 1. กระดูกกระเบนเห็นเน้นเซนของกระดูกสันหลังเชื่อมต่อกับกระดูกเชิงกรานเป็นทางผ่านของเส้นประสาทไปยังบริเวณเชิงกรานและขา เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 696 เผือกชิ้นโตมาแล้วซูเย่ตอบกลับ ถ่ายทำเสร็จสิ้น หลังจากมั่นใจแล้วว่าไม่มีปัญหาใดๆ ฉีเทียนเซิ่งโพสต์ด้วยบัญชีเวยป๋อประธานสมาคมฮวงจุ้ยของตัวเองทันที ในเวลาเดียวกันเขาส่งไปแจ้งสมาชิกสมาคมฮวงจุ้ยทุกคนให้แชร์คลิปของเขาด้วย ไทเปาอันดับ 11 ที่เตรียมตัวอยู่แล้วเห็นแจ้งเตือนเวยป๋อทันทีที่ฉีเทียนเซิ่งโพสต์ จึงคลิกดู เมื่อเห็นคลิปศาสตร์ท้ารบที่ฉีเทียนเซิ่งโพสต์แล้วไทเปาอันดับ 11 หัวเราะเย็นๆออกมาทันที ตาแก่นี่ติดกับตามคาด ซูเย่หนนี้ต่อให้นายมีปีกก็บินหนีไม่ได้แล้ว ถึงเวลานั้นจะได้มีคำอธิบายให้ทางสหรัฐด้วย สมาคมฮวงจุ้ย ซูเย่ไปเกี่ยวข้องกับสมาคมฮวงจุ้ยได้ยังไง เหล่าบุคลากรในวงการฮวงจุ้ยพากันแชร์คลิปที่ฉีเทียนเซิ่งโพสต์จนบรรดาสื่อใหญ่ในเวยป๋อที่เห็นเข้าช่วยแชร์เสริมเข้าไปอีก ไม่นานนักคลิปนี้แพร่สะพัดไปทั่วเวยป๋อ หลังจากเหล่าชาวเน็ตได้เห็นก็งงกันหมด หา นี่มันเรื่องอะไรกัน ซูเย่เป็นแพทย์แห่งชาติไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงดูฮวงจุ้ยด้วยล่ะ สองอย่างนี้คนละด้านกันเลยนะ ซูเย่คนนั้นน่าเหรอ ใช่ซูเย่คนนั้นไหม ทุกคนพากันถามด้วยความอยากรู้ ตกลงใช่แพทย์แห่งชาติเด็กที่ชื่อซูเย่หรือเปล่า นอกจากซูเย่คนนั้นจะเป็นซูเย่คนไหนอีก มีแต่เขาแหละที่ประธานสมาคมฮวงจุ้ยถึงกับเอ่ยชื่อได้ แต่ซูเย่คนนั้นทำไมถึงรู้สึกว่าเรื่องนี้มหัศจรรย์จังเลยล่ะ เลิกคาดเดาไปต่างๆนานาได้แล้วรีบไปถามเจ้าตัวสิ ใช่แล้ว ถามเจ้าตัว ถ้าใช่ซูเย่คนนี้จริงๆต้องเป็นข่าวดังระเบิดระเบ้อแน่ ทุกคนรีบไปแสดงความคิดเห็นสอบถามใต้เวยป๋อของฉีเทียนเซิง ไม่ใช่ซูเย่จริงๆหรอกมั้ง ปรมาจารย์แพทย์แห่งชาติคนนั้นน่ะเหรอ ซูเย่เรียนแพทย์แผนจีนไม่ใช่เหรอ เขาเป็นปรมาจารย์แพทย์แห่งชาตินะเกี่ยวอะไรกับคนสายฮวงจุ้ยอย่างพวกคุณ ซูเย่รู้เรื่องฮวงจุ้ยด้วยเหรอ คุณต้องบอกให้ชัดเจนสิซูเย่ที่คุณพูดถึงใช่ซูเย่จากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางหรือเปล่า เผชิญกับความคลางแคลงจากฝูงชน ฉีเทียนเซิ่งยิ้มเย็น เป็นที่นิยมจริงๆด้วย จะใช้ความเป็นที่นิยมของนายนี่แหละบีบบังคับให้นายยอมปรากฏตัว ใช่เขาไหม ใช่เขานั่นแหละปรมาจารย์แพทย์แผนจีนซูเย่ ฉีเทียนเซิงไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาตอบกลับและปักหมุดความคิดเห็นนั้นไว้บนสุด ซูเย่นั่นแหละเขามาจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางซูเย่ที่เพิ่งได้เป็นปรมาจารย์แพทย์แห่งชาติคนที่11 ฟึบ ชาวเน็ตงงเป็นไก่ตาแตกกับประโยคนี้ ซูเย่จริงด้วย โอ้โหเป็นท่านเทพซูเย่จริงๆหรือนี่โคตรเจ๋งมีอาชีพเสริมเป็นสินแสดูฮวงจุ้ยด้วย หลายปีมานี้ซูเย่ศึกษาการแพทย์แผนจีนอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอเขารู้เรื่องฮวงจุ้ยด้วยหรือ นั่นสิเขาเพิ่งจะอายุ 23 ไม่ใช่เหรอเพิ่งศึกษาแพทย์แผนจีนจบไม่น่าจะมีเวลาไปศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยนะเมื่อก่อนก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาศึกษาฮวงจุ้ยมา นี่มันจะขัดแย้งเกินไปแล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนทลายสิ่งกีดขวางได้ฮวงจุ้ยกับแพทย์แผนจีนเชื่อมโยงกันเฉยเลยอ ฉันว่าประธานสมาคมฮวงจุ้ยคนนี้เข้าใจผิดคนแน่ๆซูเย่เป็นแค่นักศึกษาชัดๆเถียงกันไปเถียงกันมา ทั้งโลกออนไลน์ฮือฮากันหมด รู้จักหรือไม่ชอบซูเย่หรือไม่ล้วนพากันร่วมวงสนทนาอย่างดุเดือด เรื่องฮวงจุ้ยมีความลึกลับเรื่องมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่แล้วจึงดึงดูดผู้คนได้ง่ายมากส่งผลให้คนที่รู้จักซูเย่อยากเห็นกันหมดว่าซูเย่รู้ศาสตร์ฮวงจุ้ยไหมส่วนคนที่ไม่รู้จักซูเย่ก็อยากเห็นว่าฮวงจุ้ยคืออะไรหวังว่าจะได้เห็นวิชาฮวงจุ้ยที่เร้นลับมหัศจรรย์ในจินตนาการของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีคนคอยยุยงจำนวนมาก ยังไงซะตราบใดที่มีข่าวคราวของซูเย่ปรากฏคนพวกนี้ต้องโผล่ออกมาตามๆกันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่แค่แฟนคลับของซูเย่กระทั่งชาวเน็ตมหาศาลยังรู้จักบัญชีของคนเหล่านี้เป็นอย่างดี กระทั่งตั้งฉายาให้พวกเขาพวกแอนตี้ที่มีทิฐิตั้งแง่กับซูเย่ เรียกสั้นๆว่าเยเตอร์เฮย คล้อยหลังการเข้าร่วมของแต่ละฝ่ายความนิยมของหัวข้อนี้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในฐานะแฟนคลับอันดับหนึ่งของซูเย่เหอลั่วลั่วก็เห็นข่าวในเน็ตตั้งแต่นาทีแรก ชี เหอลั่วลั่วนั่งอยู่หน้าคอมมองฉีเทียนเซียนในคลิปด้วยความดูหมิ่นพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยความดูแคลนบังอาจท้านบอท่านเทพซูเย่ของฉันนายแพ้แน่ พูดไป เธอเปิดแฟ้มข้อมูลแฟ้มหนึ่งออกด้วยความตื่นเต้นดีใจ ในแฟ้มนั้นบันทึกเรื่องราวที่เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆนิทานบทนี้มีชื่อว่าชายหนุ่มหล่อเหลาปะทะฮวงจุ้ยชั่วร้ายประสงค์เพียงผดุงคุณธรรม เนื้อเรื่องของนิทานคือทุกสิ่งที่เธอได้เห็นและได้ฟัง ทว่า เธอมีการปรับแต่งเนื้อเรื่องด้วยความประณีตนิดหน่อยไม่ได้ใช้ชื่อจริงของใครและบางอย่างที่เปิดเผยสู่สาธารณชนไม่ได้ก็ถูกเธอปกปิดด้วยตัวอักษรทั้งหมด เธอไม่ใช่คนสวยใสไร้สมอง รู้ว่าสิ่งใดโพสต์ได้สิ่งใดโพสต์ไม่ได้ ฉวยเอาความนิยมในเวยป๋อตอนนี้เหอลั่วลั่วโพสต์บทความนี้ออกไปพร้อมแอดกลุ่มแฟนคลับซูเย่และแฟนคลับใหญ่ๆคนอื่น ในฐานะแฟนคลับหลังจากสนับสนุนงานปฐเมศของซูเย่แล้วเธอได้กลายเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งโดยปริยาย มีลูกน้อยเป็นพันเป็นหมื่น เมื่อเห็นเจ๊ใหญ่โพสต์บทความจึงรีบพากันแชร์และกดไลค์ ขณะเดียวกัน แฟนคลับบางส่วนหลังได้อ่านนิทานก็แท็กเหอลั่วลั่วในกลุ่มแฟนคลับของซูเย่ทันที พี่ใหญ่ถามด้วยความอยากรู้นะตัวเอกในนิทานที่คุณเขียนใช่ซูเย่หรือเปล่า ไม่ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น มีอีกมากมายที่สงสัยและอยากรู้อยากเห็น ตัวเอกในบทความนี้ยิ่งอ่านยิ่งเหมือนซูเย่ สูงใหญ่หล่อเหลามีความสามารถ ท่ามกลางการจี้ถามของแฟนคลับทุกคนเหอลั่วลั่วตอบแค่คำเดียว อืม คราวนี้ กลุ่มแฟนคลับครึกครื้นขึ้นมาทันที โอ้โห เป็นท่านเทพซูเย่จริงๆหรือนี่ ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ ไม่ใช่แฟนฟิกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเหรอ ทุกคนชะเง้อคอเฝ้ารอ นิทานเรื่องนี้เหมือนจริงเกินไปแล้วรายละเอียดละเอียดถึงขีดสุดถ้าเป็นการแต่งขึ้นไม่มีทางสมจริงได้ขนาดนี้ เหอลั่วลั่วส่งสติกเกอร์หน้านายก็รู้ไป บูม กลุ่มแฟนคลับระเบิดระเบ้อ เรื่องจริงหรือนี่ ฟึบ capture ข้อความและส่งต่อในกลุ่มแฟนคลับอื่นๆทันทีอย่างบ้าคลั่งทำเอาบรรดาแฟนคลับคลุ้มคลั่งกันในบัดดล ท่านเทพซูเย่เก่งกาจขนาดนี้เชียว รู้ศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยหรือนี่ ถ้าที่ลั่วลั่วพูดมาคือความจริงท่านเทพซูเย่ของเราจะเก่งเกินไปแล้วมิน่าละสมาคมฮวงจุ้ยถึงเอ่ยชื่อบอกว่าอยากประลองด้วย โคตรเจ๋งสมกับเป็นไอดอลของฉัน ฉันคิดว่าคืนนี้จะทำข้อสอบอีกชุดฉันจะเอาอย่างไอดอลของฉัน คุณแม่ช่วยสมัครคลาสเรียนเสริมให้หนูด้วย ตอนนี้ฉันชักทนรอท่านเทพซูเย่แสดงอำนาจไม่ไหวแล้ว ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันอย่างตื่นเต้นดีใจ รบกวนทุกคนแจ้งเจ้าของกลุ่มแฟนคลับต่างๆด้วยให้ควบคุมคนในกลุ่มตัวเองให้ดีห้ามเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปเด็ดขาดตอนนี้ซูเย่ยังไม่แสดงจุดยืน แต่ฉันกล้ายืนยันว่าถ้าซูเย่ตอบตกลงประลองฝีมือกับประธานสมาคมฮวงจุ้ยอะไรนั่นเขาต้องชนะแน่นอน เหอลั่วลั่วพิมพ์บอก น่าเสียดาย แฟนคลับสมัยนี้คุมยาก แม้เหอลั่วลั่วจะกำชับแล้วกำชับอีกทว่าท้ายสุดก็ไม่อาจหักห้ามความกระตือรือร้นที่ทุกภูมิใจในตัวซูเย่ได้ข้อความคุยกันในกลุ่มถูกเปิดเผยออกไปอยู่ดี เวลานั้นนิทานที่เหอลั่วลั่วโพสต์ลงเน็ตกระจายออกไปพอดีและได้รับการติดตามจากชาวเน็ตไม่น้อย ไม่รู้ว่าผ่านกลุ่มแฟนคลับที่แฝงตัวอยู่หรือกลุ่มแฟนคลับของซูเย่หลังจากข้อความที่คุยกันในกลุ่มถูกแคปและเผยแพร่ออกไปบัญชีก็สิบที่คอยแฉวเช้าอยู่เรื่อยๆโพสต์ภาพแคปข้อความการคุยกันออกมาทันทีพร้อมบอกอย่างมั่นใจว่าคนที่ตัวละครในนิทานนี้อ้างอิงถึงก็คือซูเย่ เมื่อถูกปล่อยข่าวเช่นนี้ชาวเน็ตอึ้งกันหมด โอ้โหฉันเพิ่งอ่านจบกำลังรอติดตามตอนต่อไปนายจะมาบอกฉันว่าเป็นเรื่องจริงเหรอวะแล้วยังเป็นซูเย่อีก ไม่หรอกมั้งซูเย่รู้ศาสตร์ฮวงจุ้ยจริงๆเหรอ นี่มันเป็นนิทานไม่ใช่เหรอเกี่ยวอะไรกับเรื่องจริง ชาวเน็ตไม่อยากเชื่อ เพราะเนื้อหาในนิทานเรื่องนี้น่าทึ่งเกินไป ถ้าเป็นซูเย่จริงๆความสามารถด้านฮวงจุ้ยของเขาต้องแข็งแกร่งขนาดไหนเชียว ขณะที่อึ้ง ความกระตือรือร้นในการแสดงความคิดเห็นของเหล่าชาวเน็ตทวีคูณความคิดเห็นจากด้านต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ความนิยมของเรื่องนี้สูงขึ้นไปอีก ซูเย่ในฐานะตัวเอกหลังจากได้รับข้อความแจ้งเตือนข่าวร้อนจากแอปต่างๆและเบราว์เซอร์แล้วเขามึนงงอยู่นิดหน่อย นี่ท้ารบตัวเองแบบเปิดเผยเลยเหรอ จะแก้แค้นให้ลูกชายตัวเองแบบเปิดเผยเลยหรือไง คิดได้ยังไง เวลานั้นเจียงซานส่งข้อความมา อีกฝ่ายกำลังบีบบังคับให้ตอบรับคำท้ารบเป้าหมายชัดเจนมากนั่นก็คือหาโอกาสลอบฆ่าเธอห้ามวู่วามเด็ดขาดต้องอดทนไว้ เมื่อเห็นข้อความ ซูเย่รีบตามหาคลิปศาสตร์ท้ารบที่ฉีเทียนเซิ่งโพสต์ในฐานะประธานสมาคมฮวงจุ้ยทันที หลังดูคลิปจบ ซูเย่ไตร่ตรอง ขั้น7เสริมแกร่ง2สู้ได้ นี่เป็นโอกาสได้รับไม้ปราณสายฟ้าฟาดที่ดีที่สุด หากพลาดโอกาสนี้ไปคงจะหาโอกาสได้ยาก ฉีเทียนเซิ่งเป็นประธานสมาคมฮวงจุ้ยไม่ว่าจะในสังคมปัจจุบันหรือยุทธภพล้วนมีอิทธิพลอยู่ระดับหนึ่งคิดจะชิงไม้ปราณสายฟ้าฟาดจากมือเขาจำเป็นต้องมีเหตุผลสมควร ที่สำคัญที่สุดคือ ซูเย่ต้องการบรรลุขั้น7โดยเร็วและไร้ที่ติจำต้องได้รับไม้ปราณสายฟ้ามาก่อนหากตัวเองบรรลุถึงขั้น7แล้วค่อยไปประลองกับฉีเทียนเซิ่งงอเช่นนั้นไม้ปราณสายฟ้าฟาดคงไม่มีค่าอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นมีแต่หาทางชิงไม้ปราณสายฟ้าฟาดมาจากมือฉีเทียนเซิ่งก่อนบรรลุเท่านั้น ถ้าเป็นเช่นนี้ไฉนถึงไม่ตามน้ำไปเล่า ลุย แต่นายใช้ความคิดเห็นชาวเน็ตบีบบังคับฉันให้รับคำท้า ฉันจะปล่อยให้นายสมปรารถนาง่ายๆได้ยังไง ซูเย่คลี่ยิ้มเย็นมุมปากโยนความกำชับของเจียงซานทิ้งไปไม่พูดพร่ำทำเพลงลงชื่อเข้าใช้เวยป๋อของตัวเองและแชร์คลิปศาสตร์ท้ารบของฉีเทียนเซิงพร้อมข้อความตอบกลับ ประธานฉีส่งศาสตร์ท้ารบมาที่ผมด้วยตัวเองผมจะกล้าปฏิเสธได้ยังไงแต่เป็นอย่างที่ประธานฉีพูดจริงหรือที่ว่าผมสามารถเลือกรูปแบบการประลองได้เอง เขากดส่งทันที พริบตาเดียวข้อความนี้ก็เห็นโดยชาวเน็ตมากมาย หา ซูเย่ตอบแล้ว เผือกชิ้นใหญ่มาแล้ว อย่างที่คิดที่ไหนมีซูเย่ที่นั่นมีเผือก เหล่าชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันด้วยความฮือฮาอีกครั้ง เจียงซานกลับระเบิดขึ้นมา บ้าเอ้ยไอ้หมอนี่ทำอะไรอยู่เพิ่งจะเตือนเขาไปเองทำไมเขาถึงตกลงเล่า